Good morning ladies and gentlemen My name is ทอชัยมันมีสวัสดีค่ะทุกคนค่ะเมื่อนี้มาอยู่กับช่องบอน Channel อีกแล้วนะคะ ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่กระซิบแบบว่าแบบเป็น feel แบบว่าเทศกาลวันลอยกระทงอย่างสินะซึ่งหลายๆคนนี่ลอยกระทงอาจจะแบบว่าไปเดทนังสินะพาผู้ทรงผู้ชายไปหาเจ้าแม่คงคาสิไปเปิดตัวเอออันนี้ลูกเคยเด้อแม่คงคาอย่างสีซอยปกปักรักษาสิเราเอาเลือกเอาใช้อืม หายใจประทันเออว่าน้ำกันนั้นศิลาเป็น feel แบบอันเพื่อนบ้านเพื่อนอย่างนั้นสินะเออว่าแบบนี้นะคะทุกคนค่ะไม่ได้เกี่ยวกันดอกบอสน้องบอลลี่เป็นคนที่ว่ายังไม่เคยเชื่อมโยงกันนะคะ ซึ่งเมื่อนี้ค่ะก็สิมาสอนแต่งหน้าไปลอยกระทงแบบใดให้ยั่วให้ปัง แบบว่าบ่ให้พังนะคะ ทุกคนค่ะหน้าเขานี่ต้องปังคนจะต้องมองแบบว่าความสวยของเขาว่าจะเลิศแค่ไหนสินะเพราะว่าการที่เขาไปลอยกระทงน้ำบูไซนี่เขาต้องเป็น number one เด้ เขาต้องยืนหนึ่งเขาสิมายืนสองบ่ได้ เพราะฉะนั้นการแต่งหน้าของเขานี่ก็จะแบบว่าเป็น feel แบบเออแบบธรรมชาติแบบเก๋ๆนะคะ สิมาหน้าลอยคือปูนโบกสิบสองเทียกับบอแมนสิมาแต่งหน้าคือ โอ้ยหลายทำทายยงซี่กับบอแมนสิมาแต่งหน้าเทาคือแบ่งกาโมคือกี่เทาน้ำทานนี่กับบอแมนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแต่งหน้ามันดูแพงดูสวยนะคะ ซึ่งมื้อนี้นะคะน้องบริกสิพาไปจัดเตรียมอุปกรณ์การแต่งหน้าก่อนนะคะโอเคไปหาอุปกรณ์การแต่งหน้าก่อน ขออนุญาตออกไปข้างนอกบ้านก่อนประตูก็เปิดบ่ค่อยได้ดอกซูก็เป็น feel แบบอันฝนตกฝนฮำมังสิแม่แล้วมันก็เป็นแบบว่า มันอาจยากมังสิแม่สู่อืมไม่อยากก็แห้งดอกไทยบ้านไทยอย่างกะซีซาซีลือแหละเนาะอันดับแรกมาคว้าเฮียนก่อน นี่ มีดเพื่อที่จะหาเตรียมอุปกรณ์แต่งหน้ากันเพราะว่ามื้อนี้เขาสิมาสอนแต่งหน้าแบบธรรมชาติเดี๋ยวเขาสิมาแต่งหน้าแบบกะโหลกกะลากับบ่ได้อยากอายคนอยากอายผู้ชายจังซี่นะ อาจจะเสียงดังในเด้อเพราะว่าเพิ่นมาโฆษณาขายลำโพงอย่างก็บ่รู้สึกกับเงินจะก็งงคือกันนี่นะคะทุกคนค่ะก็เป็น feel แบบเขาต้องหาใบไม้ใบตองแบบนี้เพราะว่าเขาสิแบบว่าแต่งหน้าแบบธรรมชาติเนาะเขาก็ต้องมีใบตองเพราะว่าการแต่งหน้าของสิได้ธรรมชาตินะคะนี่ต้นต้นกล้วยเกิดใหม่เห็นบ่นี่ฟันเล็บหวานๆเน้นๆหนึ่งก้านฉ่ำๆแบบนี้ แบบแต่งหน้าแบบว่า ไปลอยกระทงสิแม่เพิ่นจะสิได้รู้สิได้หยังสินะแต่ว่าก็ฟันยากแน่นิดนึง นี่ การแต่งหน้าไปเอ้ย การแต่งหน้าไปลอยกระทงนะคะ เออมื้อนี้เขาสิไปลอยกระทงเด้ออย่างสิแม่เข้าใจบ่ โอ้อู้ตายหมื่นหามึงเอ้ยเก็บเป็นตาย เริ่ม เอามาทุกคนค่ะพร้อมแล้วเขามาอยู่ในเฮียนในซานแล้วเออนี่ล่ะมาเริ่มต้นจากการแสกหน้าอืมอันดับแรกไม่ต้องเฮ็ดอย่างไรสำหรับการไปแต่งหน้าไปแบบว่าไปลอยกระทงซะแท็กซี่นี่บอลอยากใจทุกคนเน้นความเป็นธรรมชาติเน้นความเป็นโตของเจ้าของอยัสุไปหาปรับปรุงปรุงแต่งอย่างมันมากมายเพราะผู้ชายกันมาสิมากนั่น ไปแล้วหนาคือหมามันก็ฮักแต่ว่าการแต่งหน้าเขาจะต้องเตะอยู่แล้วเออไม่ได้สิมาขอแต่งหน้าแบบลูกเบาๆนะคะ นี่รองพื้นนะคะ ลงไปเบาๆนะแค่แบบนิดเดียวพอมันที่เอ่อที่บอลเคยเฮ็ดคลิปไปนั่นคือแบบบอลเฮ็ดเอาตลกนะคะทุกคนค่ะนั่นคือลงลงเยอะเกินไปนะคะอันดับแรกบีบรองพื้นไปเลยนิดนึงเพราะไอ้หนาเขาเหนียวเหนียวนะคะ นี่แค่นี้พอ อุ้ยฝนตกอ่ะ ข้างนอกฝนตกนะคะทุกคนแค่นี้พอแล้วก็โป้ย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 ไป ไม่รู้ว่าเขาเอื้นว่าอย่างแต่ก็เอื้นว่าป้วยกันแล้วกันเพื่อปรับให้หน้าเขาดูแบบ มีสีลักษณะแน่นิดนึงสีมะนาวคือหมูคือหมาก็บ่ได้นะคะ นี่เห็นไหม นี่ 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 นะเห็นไหมล่ะ ปึ๊บลงแป้งเลยค่ะหน่อย ลงแป้งเลยค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตหาแป้งนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปเรียวๆนะคะ ไม่ปรับปรุงแต่งอะไรให้มันมากเพราะว่าเรา เราเหนื่อยค่ะเราจะไม่พูดอะไรมากนะคะวันนี้ ปึ๊บหาเลยค่ะแป้งเราไม่ต้องทาก็ได้เพราะว่าเรา สวยจากภายในสู่ภายนอกแล้ว ปัดแก้มเลยแล้วกันเพื่อความแบบรวดเร็วเอาแต่ ปัดแก้มเลยค่ะปัดแก้มเลยไม่พูดมากปัดแก้มแบบเป็นธรรมชาตินะคะใต้ตรงใต้ตานี่คือต้อง อ๋อให้นึกถึงแสงไฟค่ะแสงไฟตอนกลางคืนนะคะให้มันแบบการแต่งหน้าแบบเล่นแสงได้นี่บล็อกตาไปด้วยในตัว นี่คือการแต่งหน้าไปลอยกระทงแบบเล่นแสงคนสิได้ว่าเอ๊ะนี่คือเป็นการแบบเป็นลอยกระทงแบบว่าเล่นแสงหรือเปล่าเป็นแบบ เออแบบสู่กับแสงจันทร์แสงพระอาทิตย์แสงหยังสีนะมันก็แล้วแต่เขาอะนะแต่ว่ากะเออนี่แหละ แบบนี้นี่คือการเล่นแสงนะคะ แบบเบาๆหวานๆนี่ นะ นี่ ปัดมันทั่วแก้มนะคะ นี่คือแบบเบาๆแต่งหน้าไปลอยกระทง แบบเบาๆหวานๆฉ่ำๆเห็นปะ เห็นปะนี่ เห็นไหมล่ะ นี่นี่คือสีแดงแบบว่าสีแดงแบบน้องบอลลี่รู้สึกว่าสีแดงอันเนี้ยมันแบบธรรมชาติสุดแล้วเออ เอาเลย นี่คือเพิ่มความเป็นสีแบบธรรมชาติธรรมอย่างนะคะทุกคนค่ะ ปึ๊บ อืม เห็นบ่ นะ คิ้วมานี่ มัสคาร่าอีเขียวนาโนมัสคาร่าอีเขียวนาโนที่ยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่แนะนำ ปัดขึ้นให้มันตั้งที่อีกับปิง ปัดคิ้ว ปัดขึ้น เห็นบ่ตั้งให้ตั้งที่สุด เห็นบ่ปัดคิ้วให้ตั้งที่สุดนั่นเห็นบ่ล่ะ เห็นโอ้อันนี้บ่ต้องไปสนใจคิดว่าเป็นเอ่อไฟอันเจนนี่แบ็คพิงก็แล้วกันโรเซ่หรือเจนนี่บุ นี่ การแต่งหน้ายังไว้เพราะว่าเขาสิมาเสื้อสาวบ่ได้เพราะผู้ชายถ่ายอยู่ข้างนอกเดี๋ยวนี้ ผู้ชายถ่ายอยู่ไล่จมูกมานี่ไล่จมูกกับเบาๆเพราะจะไปไล่อะไรไล่แค่แบบคือฝรั่งนั่น แค่นี้ จะไปไล่แหงได้ซิลิโคนสิทะลุ เห็นบ่ แค่นี้พอเดี๋ยวขอแง้งกระจก แง้งแวนก่อนนิดนึง นั่น เห็นบ่ นะ แค่นี้พอแล้วก็เฉดหน้าให้แบบนี้ โอ้เหล็กแทงอืม อืม นิดนึง เฉดหน้านิดนึงนะคะนี่คือเฉดหน้านิดนึงเด้ออย่าเฉดลาย กรามในนิดนึง เพื่อให้เป็นเงานะคะนี่คือการเช็ดหน้านิดเดียว เพื่อให้เป็นเงาใหญ่คนรู้นะคะว่าเขาฉีดแล้วเขาสิว่าเขาแบบว่าเอ๊ะอีนี่นะเขาฝ่าหรือเปล่ามาลอยกระทงหรือว่าอย่างนั้นสิแม่เข้าใจบอกนี่เห็นบอก นี่คือการเช็ดหน้านิดเดียวของน้องบอลลี่นะคะ นี่คือนิดเดียวเด้ย้ำมานิดเดียวจะไปเช็ดลายได้จากอายคน หน้าผากว่าต้องหัวเขาไม่ได้หัวล้าน ขั้นตอนต่อไปกะเริ่มเลยแล้วกันติดอุปกรณ์โอ้ยคันดังเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ยอย่าไฟอย่าเฝ้าลืมกรีดตาต้องมาใดวะโอ้ย เดี๋ยวแล้วฉันลืมกรีดตาฉันต้องกรีดตาก็ฉันบ่กรีดตาเดี๋ยวฉันบ่หวานตัว เพราะว่าการกรีดตานี่คือคนหวานเด้ บาโบโบเบเบ้บ่ได้เด้เพราะฉะนั้นต้องกรีดตา อ่านอีลีเนอร์ก่อน ใส่ว่า หาบ่พอก็บ่ขีดเท่านั้นแหละเนาะ หาบ่พอแล้วสรุป มาเปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนแบบต่อไปการลอยกระทงเราต้องวาดรูปกระทงวาดรูปกระทงซึ่งทั้งหน้าผากคนสิได้รู้ว่าเขาไปลอยกระทงกระทง เพราะฉะนั้นก็เขียนเลย เขียนไปเลยค่ะ กระทงนั่นเห็นบ่การแต่งหน้ามาลอยกระทง แล้วก็ มาลอย มาลอย มาลอยขีดโยง มาลอยมาลอยกระทง วาดรูปหัวใจวาดรูปกระทงใส่นิดนึง กระทงธูปธูปธูปเทียนนั่นเห็นไหมล่ะคนสิบเสือดอกว่าเขามาลอยอีหลีมันบอกว่าจะนั้นก็ต้องมีอุปกรณ์ โอ้ทุกคนขาลืมไปได้ไหนเขาต้องติดกันศาสตร์แน่นิดนึงเพราะคนสิได้รู้ว่าเขามาลอยกระทงแบบว่าเขาจะต้องแบบชนะเลิศนั่นสินะติดกันศาสตร์ก่อนนิดนึงการติดกันศาสตร์ก็บ่ยากดอกติดแป้งสลักเข้าใจแบบไรก็ติดแบบนั้นล่ะเพราะความว้ายเฮียฮะมึงนี่ก็เลยแตกสาวเลย ติดแบบนี้นะคะทุกคนค่ะเขาเน้นความหวานเพราะฉะนั้นการติดขนตาเทิงนี่มันล้าสมัยไปแล้วการไปลอยกระทงเขาต้องคิดว่าเขาต้องแตกต่างและสวยเพราะฉะนั้นเขาต้องติดทางล่าง บะ บะ นั่น นั่นเห็นบ่ นางงามเขาก็ติดแบบนี้ล่ะเห็นบ่นั่น มันจะได้เพิ่มความหวานความฉ่ำเห็นบ่หวานไปนี่แค่นี้ก็หวานแล้วเห็นบ่ทั้งนี้บ่ดิ ทั้งนี้อีก ทั้งนี้อีกก็เด้อแล้วงัดมันลงงัดมันลงแบบนี้นั่น ปังเลยเด้นี่มันจะไปต้องเฮ็ดอย่างไร เห็นบ่นี่ แต่งหน้าไปแบบยั่วผู้ชาย ผู้ใดก็อยากไปลอยน้ำคันแต่งแบบนี้อีหลี ให้มันงอน บัก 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 นั่น เริ่มแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มบานแล้ว เริ่มบานฉ่ำแล้ว เห็นปะ ความบานความฉ่ำกำลังมาเยือนแต่ว่าติดขนตาเทิงก่อนจากหน่อย ติดขนตาเทิงพร้อมนิดนึงเดี๋ยวมันเดี๋ยว มันสิบ่หวาน ฉะนั้นต้องติดขนตาเทิงพร้อมเพิ่มเพิ่มความหวานอีกเพราะว่าผู้ชายจะได้มากผู้ชายจะได้แบบ เออแต่ว่าเขาจะลืมความเป็นธรรมชาติเด้เขาต้องแต่งหน้าแบบธรรมชาติเด้เขาสิมาแต่งหน้าแบบกะโหลกกะลาบ่ได้ โอ้ลืมเป่าเป่าก่อนเด้อ เป่าขนตา ติด ติด ให้ตาดูกลมโตเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นความกลมโตบ่ นั่น ตาก็จะได้ดูหวาน ดูเปล่งปลั่งเห็นบ่ติดอีกข้างหนึ่ง ให้มันทอกันยะสุมาหาติดคนตาข้างเดี๋ยวมันบ่เลิศมันบ่ปังโอ้กูเสียดายเด้ว่าคนตา นี่ นี่ จากนั้นเป่า นี่ ติด มับ นั่น เป็นไงแค่นี้ก็ดูหวานแล้วแต่ว่ายังไม่พอจากนั้นเราก็ต้องไปเอาอุปกรณ์ที่เราเห็นมา นี่ และกระทงมันก็ต้องมีใบตองค่ะ ก็ใบตองมาเลยค่ะนี่กูซีกนี่ เฮ็ดแบบไหนมันจะเป็นกระทงกูเฮ็ดกล้วย แบบไหนดีวะทากาวก่อนเด้อแป๊บนึง ทากาวก่อนแป๊บนึง ต้องทากาวดิเพราะว่ามันจะได้แบบว่ายูโทนนั่นสินะเป็นแบบ ลอยกระทง แบบทั้งวันน่ะอยู่แบบทั้งวันผู้ชายก็จะได้แบบเออโหวตเฮาสินะ ติดซะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อุ้ยบอยู่บอยู่ดอกอืมกูเอางูเขียวหน่อยก็แล้วกันเอางูเขียวน้อยนะคะในการมัดหัวแบบนี้เขาจะได้ว่าเขาเออเป็นเจ้าแม่นาคีหรือเปล่าสินะกับบอแมนนะคะแต่ที่แท้เขาแต่งหน้ามาลอยกระทงนี่คือเครื่องหัวเครื่องอย่างนะคะเพื่อเป็นการลอยกระทง วิน่ากลัวอยู่นะ โอ้สวยสะดอกสมันน่ากลัวจังเลย มัดใส่หัวค่ะ มัดงูเขียวน้อยแบบนี้ มัดสอนได้ดีสำหรับผู้ใดที่อยากเอาไปใส่ไปลอยกระทงกับแต่งหน้าหวานๆเห็นว่านั่น น้องงูโชงวังนิดนึงแล้วก็ตามด้วยนี่ ปักค่ะ ปักค่ะเพื่อความปังปักเลย นั่น นั่น สอนแต่งหน้าไปลอยกระทงค่ะวันนี้นะคะ everyday look ค่ะหรือแต่งแต่งไปสอนได้นะคะแต่งไปมหาลัยได้สำหรับใครที่เป็นคุณครูก็สามารถแต่งได้นะคะลุคนี้เป็นลุคใสๆเบาๆยั่วๆนะคะ ไม่หนักหน้าจนเกินไปหรือว่าไม่ไม่เยอะจนเกินไปนะคะนี่คือการแต่งหน้าไปลอยกระทงของน้องบอลลี่นะคะสไตล์น้องบอลลี่นะคะแต่งตามเลยค่ะไม่มีผิดหวังใครที่ผิดหวังก็แสดงว่าคุณไม่เลิศคุณไม่ปังนะคะเพราะว่าการแต่งหน้าเขาก็แต่งกันแบบนี้แหละแล้วก็แบบนี้ แบบนี้เห็นไหมนี่คือการแต่งหน้าไปลอยกระทงนี่จากนั้นคุณก็เอาธูปธูปปัก เอาธูปปัก นั่น กี่ดอกก็ได้สามดอกใช่ไหมแต่เราลื่นไง ปักไปเลย หกดอกเจ็ดดอกอะไรก็ว่าไป เห็นไหมมันจะได้ความเป็นธรรมชาตินะคะ นี่คือการแต่งหน้าธรรมชาตินะคะสำหรับผู้ชายคนไหนนะคะที่อยากแบบว่ามาสนใจติดต่อให้น้องมะลิไปลอยกระทงด้วยก็ inbox มาได้เลยนะคะนี่ก็คือลุคที่แต่งหน้าไปลอยกระทงก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะการแต่งหน้าไปลอยกระทงของเราก็แบบนี้แหละค่ะแบบธรรมชาตินะคะแบบยั่วๆโอ้ยเหี่ยเลยเห็นไหมอันนี้เราก็ต้องมีที่คาดหัวอะไรก็แล้วแต่โพกหัวไว้นะคะเพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะก็จากนั้นก็เอาเทียนมาจุดนะคะพอเอาเทียนมาจุดแล้วก็โตนลงน้ำได้เลยค่ะเป็นลอยกระทงผู้ชายก็จะปลื้มเรามากว่าเรามีการเตรียมตัวดีแต่งหน้าดีธรรมชาตินะคะโอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องมารีสเบลด้วยนะคะวันนี้น้องมารีก็ต้องขอตัวลาก่อนบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะการแต่งหน้าเป็นธรรมชาตินะคะเป็นลอยกระทงสำหรับใครที่มีแฟนนะคะก็สามารถไปแต่งได้แบบนี้เลยนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ มื่อนี้ผู้ชายนัดไปลอยกระทงค่ะก็เลยเออโอเคว่าเป็นแบบว่าเป็น feel แบบงูเขียวหน่อยเห็นบ่นี่หัวงูเด้นี่หัวงูนี่หัวงูเออแบบว่าเป็น feel แบบแต่งหน้าเป็นธรรมชาตินะคะผู้ชายก็สิได้แบบว่าปลาบปลื้มมาเขาเอ๊ะแต่งหน้าเขากับตีมแต่งหน้าเขากับลูกอย่างสีหน้าเออสำหรับผู้ใดที่แบบว่าสนใจอยากแต่งหน้าลูกแบบนี้นะคะน้องบริกสอนใน YouTube นะคะอย่าลืมเข้าไปดูนะคะที่ช่องบอล Channel นะคะทุกคนค่ะเออนั่นเห็นบอลมาเลยเฮียบอล Channel นะคะเข้าไปกด subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube น้องบอลลี่ไว้ด้วยนะคะนี่ก็คือสอนการแต่งหน้าเป็นลอยกระทงกับผู้ชายแบบไหนให้แบบธรรมชาติไม่โป๊ะนะคะและที่สำคัญเน้นย้ำว่าไม่โป๊ะผู้ชายชอบผู้ชายบวชนะคะลุคนี้เชื่อบอลลี่ไปก่อนนะคะนี่จุดเทียนลอยเลยค่ะไป bye.